ชีวิตกับธรรมะ ธรรมะกลับชีวิต สวัสดีค่ะ บทเรียนหลักยังคงอยู่ที่ธรรมะภาคเหนือสามัญวิสัย เช่นที่เรานำเสนอตลอดมา และในภายภาคหน้าก็เช่นกัน เพราะนี่คือจุดประสงค์หลักของรายการ ด้วยความที่ธรรมะภาคเหนือสามัญวิสัย อาจมีอะไรขัดอกขัดใจอยู่บ้าง เพราะไม่ได้มีฉากที่สวยหรู แต่เชื่อเถอะค่ะ ผลจากการศึกษาธรรมะภาคนี้ เราได้นำไปใช้และปฏิบัติจริงในช่วงชีวิตที่ยากลำบากในอนาคต ในบางช่วงบางตอนที่สิ่งที่ตรงไปตรงมาไม่สามารถหาคำตอบให้ได้ อาจารย์ธวัชคณิตกุลรออยู่แล้วในช่วงหน้า เชิญติดตามรับชมนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ เรายืนยันอยู่แทบทุกครั้งที่มีโอกาสว่าธรรมะสองภาค นะครับภาคสามัญกับเหนือสามัญ จึงจะสามารถกลับชีวิตของคนที่มีทุกข์เนี่ย ให้ไปสู่ความสุข หรือสุขแล้วก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าหากว่าเราไม่ ยอมรับ ธรรมชาติสองภาค ก็เหมือนอย่างกับว่า เรา ไม่เข้าใจเบื้องหน้าการเกิดคือก่อนเราเกิด หรือปฏิเสธว่าโอ๊ยก่อนเราเกิดนี่ไม่มีอะไรอยู่ๆก็เกิดขึ้นมา แล้วก็ไม่เข้าใจเบื้องหลังความตาย เราก็ไปเข้าใจในลักษณะลัทธิวัตถุนิยมว่าโอ๊ยตายแล้วก็ศูนย์ จะไปมีอะไรอันนี้ก็ผิดหลักพุทธศาสนา แต่ถ้าเรายอมรับ ว่าเรามีเบื้องหน้าการเกิดนะ มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยมีกรรมเป็นของตนเอง ใครทำกรรมอันใดไว้จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นแน่นอน เราก็ต้องศึกษาไม่ใช่ยอมรับอย่างเดียวก็ต้องเรียนรู้สิ่งเรียนรู้ทางนอกไม่ยากจนเกินไป แต่ก็ต้องเอามาผสมสิ่งเรียนรู้ทางใน ก็คือเรื่องของสิ่งเหนือสามัญวิสัย แต่ไอ้เหนือสามัญวิสัยก็ดีสามัญวิสัยก็ดี เขาไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยท่านผู้ชม เขาอยู่ในตัวเรานี่แหละ ตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็จะยอมรับไม่ยอมรับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติเหนือสามัญวิสัย ก็อยู่ในขันธ์ห้าคือตัวเรา ธรรมชาติทั่วไปที่สามารถ พูดคิดทำด้วยปัจจุบันให้เห็นชัดๆก็อยู่ในตัวเรา แต่สองภาคนี้ ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจ ธรรมชาติเหนือสามัญวิสัยก็จะไม่เข้ามา ช่วย ทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ ปลอดภัย ค่อนข้างปลอดภัยกันแล้วกันหรือถูกต้อง เพราะฉะนั้นผมจึงจัดรายการนี้ขึ้นมาด้วยความเสี่ยง ที่บอกว่าเสี่ยงก็เพราะว่า โดนเข้าอย่างจังเลย ที่เป็นสามศาสตร์ ผมถูกต่อว่า ว่าเอ๊ะ คุยธรรมะก็พอฟังแล้วจะอาจจะยอมรับได้ ธรรมะเหนือสามัญวิสัยอ้าวก็พยายามทำความเข้าใจอยู่ครอบครัวที่ว่านี่นะครับ แต่อยู่ๆผมก็เอาเรื่องวิญญาณศาสตร์ศึกษา หนึ่งแล้วนะครับเพศศาสตร์ศึกษา แล้วก็เอาไสยศาสตร์ศึกษา มาบอกท่านผู้ชมเมื่อ ครั้งก่อนๆจะกี่ตอนผมก็จำไม่ได้ ทำไมจึงเอาเรื่องศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเรื่องสะอาดสะอ้านก็คือ เรื่องของ เทพศาสตร์ศึกษา หรือวิญญาณศาสตร์ศึกษา มาเกี่ยวกับเรื่องของเพศ ศาสตร์ศึกษา เขาจะเกิดอคติตรงคำว่าเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่สกปรก เป็นเรื่องที่ต้องห้าม ผมก็รู้สึกแทนที่จะ โกรธหรือไม่พอใจครอบครัวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วมาต่อว่าผมก็รู้สึกขอบคุณเขา และการขอบคุณเขาเนี่ยผมก็เลยต้องมาเรียนท่านผู้ชม ให้รับรู้ด้วยว่า เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับที่ผมเสี่ยงพูดไปเนี่ย เพศศาสตร์ศึกษาวิญญาณศาสตร์ศึกษาเทพศาสตร์ศึกษา ก็เพราะมันเกี่ยวเนื่องกันจริงๆกว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ก็ยังไม่ค่อยจะ เต็มใจรับรู้เท่าไหร่ ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ผมจะมาเล่าท่านผู้ชมฟังด้วยว่า จากที่เราเคยรับรู้กันมาแล้วว่าอภิธรรมเนี่ยในพระอภิธรรมเนี่ยก็บอกว่าการที่มนุษย์จะเกิด นะครับมนุษย์จะเกิด ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์มีแค่สองอย่าง มีแค่สองอย่างก็คือ หญิงชายอยู่ร่วมกัน หญิงนั้นมีฤดู ก็คือมีรอบเดือนหรือเจริญพันธุ์แล้วฝ่ายผู้หญิง ร่วมกันมีรอบเดือนมีฤดูสามารถทำให้เกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมาได้ แต่พุทธศาสนาบอกไม่ได้ยังไงยังไงต้องมีข้อที่สาม ก็คือมีสัตว์มาเกิด นี่แหละครับ เริ่มต้นหญิงชายอยู่ร่วมกันผมถามท่านผู้ที่มาต่อว่าผมว่าใช่เกี่ยวกับเรื่องเพศไหมหญิงชายอยู่ร่วมกันไม่ได้เจตนาจะพูดในสิ่งที่ไม่สุภาพหรือทุจริต หญิงชายอยู่ร่วมกันก็เรื่องเพศสัมพันธ์แต่เพศสัมพันธ์ยังไงก็ต้องศึกษา ไม่ใช่รู้จักแต่ว่าเพศสัมพันธ์แล้วก็ไม่ศึกษาว่า แล้วระหว่างที่หญิงชายกำลังอยู่ร่วมกันเพื่อจะให้กำเนิด จะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องเพศศาสตร์ศึกษาเข้ามา ศึกษานะครับไม่ใช่เป็นเพียงไม่ใช่เป็นเจตนา ทางด้านอื่น ขณะนั้นมีวิญญาณ ตัวสัตว์มาเกิดนี่แหละครับ ผมก็ไม่รู้จะใช้อะไร ก็ถ้าบอกว่าวิญญาณคือมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ความจริงจะใช้วิญญาณก็ยังไม่ค่อยถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาเท่าไหร่นะ สัตว์มาเกิดในที่นี้ก็คือมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมาเกิด แต่ยังไม่ได้บอกระบุว่าเป็นอะไร ก็กลายเป็นว่ามีสัตว์มาเกิดอันนี้นัยยะจริงๆแล้วก็คือเทพจุติ ถูกไหมครับท่านผู้ชมเทพจุติก็คือเทพ พาเอาวิบากกรรมคือผลกรรมที่เราได้กระทำไว้ ซึ่งในวิบากกรรมเนี่ย โดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือกฎแห่งกรรมพรหมลิขิต แล้วในพรหมลิขิตเนี่ยก็เป็นเบ้าหลอมของบุพเพสันนิวาส และก็บุพกรรมกรรมเก่าเกี่ยวกัน ตอนนี้พอเกิดมีสัตว์มาเกิดเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องเทพเพราะว่าสัตว์ที่มาเกิดเนี่ยพอเข้ามาจุติในท้องแม่แล้วเนี่ยณขนาดนั้นก็คือจุติเทพแต่ยังไม่สามารถจะเน้นชัดได้เพราะว่าเช่นเด็กยังอายุน้อยอยู่ พอโตขึ้นมาหน่อยเขาก็เรียกว่าพ่อซื้อแม่ซื้อ ซึ่งไม่รู้จะซื้อกันหรือจะขายกันอะไรก็ไม่รู้ นี่แหละครับคือกลายเป็นว่าเราต้องศึกษาเรื่องเพศศึกษาก็คือหญิงชายอยู่ร่วมกันมีเพศสัมพันธ์กันสองเราต้องเรียนรู้เรื่องวิญญาณศาสตร์ศึกษาเพราะขนาดนั้นมีวิญญาณมาจุติก็คือเป็นจุติเทพ หรือนำเอาวิบากกรรม มาในลักษณะเป็นพรหมลิขิตถ้าพรหมลิขิตความหมายก็คือเป็นการกำหนดของพระพรหมความเชื่อ เพราะฉะนั้นสามอย่างในอภิธรรมว่าการเกิดเป็นมนุษย์ จะต้องมีสามเหตุ มันจึงกลายเป็นเรื่องที่ผมเรียนเสนอว่าเพศศาสตร์ศึกษาเทพศาสตร์ศึกษาและวิญญาณศาสตร์ศึกษาเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน วันนี้อยากจะเลยไปถึง หลักวิชาการทฤษฎีอะไรบางอย่างก็หมดเวลาลง ติดตามข่าวหน้านะครับสวัสดีครับ